ต่อไปค่ะ ชนิดของสารละลายนะคะ ครูสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะใช้สถานะเป็นเกณฑ์สารละลายจะมีสถานะตามตัวทำละลาย ง่ายๆ นี่ค่ะ ถ้าเราพิจารณาน้ำเกลืออีกครั้งหนึ่ง น้ำมีสถานะเป็นของเหลว แต่เกลือมีสถานะเป็นของแข็งพอละลายแล้วเป็นน้ำเกลือสถานะเป็นของเหลวเพราะนั้นน้ำเป็นตัวทำละลาย แต่ถ้าใช้ปริมาณ ใช้ปริมาณของสารเป็นเกณฑ์สารที่มีปริมาณมากที่สุดนะคะจะเป็นตัวทำละลายและสาร ที่เหลือจะเป็นตัวละลายทั้งหมด ยกตัวอย่างนาค อ่านี่นาคถ้าใครคุณพ่อคุณแม่ซื้อมาให้ใส่สีมันก็จะออกคล้ายๆทองแดง นะคะ นาคเป็นส่วนผสมของ ทองแดง หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีทอง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีเงินผสม ห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะเห็นว่า สามส่วนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเงินทองหรือทองแดงมันคือโลหะซึ่งสถานะมันเป็นของแข็ง เราไม่ทราบว่ามันตัวไหนคือตัวทำละลาย นะคะเพราะว่าตัว สารละลายมันก็มีสถานะเป็นของแข็งเหมือนกันทั้งหมดแข็งหมดเลยแต่เราจะพิจารณาว่าตัวไหนเป็นตัว ทำละลายแล้วก็ดูตัวที่มากที่สุดนั่นก็คือทองแดง เป็นตัวทำละลาย มันมีเกณฑ์แบบนี้ค่ะลูกง่ายๆ มีใครจดไม่เสร็จมีไหม มีด้วยบริสรา นาคนะคะนาค นักเรียนควรจะรู้ไว้ว่านาคเป็นส่วนผสมของทองแดงผสมทองนิดหน่อย แล้วก็มีเงินบ้างนะคะและตัวที่เป็นตัวทำละลายคือ ทองแดง ทีนี้ครูอยากให้นักเรียนคิด ต่อหน่อยค่ะว่าในแบบทดสอบเนาะเมื่อสักครู่ที่นักเรียนเล่นเกมเนี่ยค่ะมันมีมีครูถามในน้ำอัดลมอะค่ะ น้ำอัดลมมันมีองค์ประกอบใดอยู่ในนั้นบ้างนะคะแล้วนักเรียนคิดว่าองค์ประกอบใดที่น่าจะ เป็น ตัวทำละลาย เดี๋ยวเราลองตอบในแชทดูสิคะอ่ะ องค์ประกอบในน้ำอัดลมเนี่ย เอาเท่าที่นักเรียนมอง มองเห็นภาพนะคะไอ้นี่มันมีฟองอยู่ เวลาเราเขย่ามันมีฟองเฮ้ยแล้วมันมีสีสันที่ต่างกันออกไปด้วย นะคะน้ำโค้กน้ำแดงน้ำเขียว แล้วเวลาเราชิม นะเราชิมแล้วเรารู้สึกอุ้ยมันมีรสหวานแล้วมีความซ่า นะ ครูถามว่า ในน้ำอัดลม มีสารใดเป็นองค์ประกอบอยู่บ้างนักเรียนไม่ต้องหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ครูขึ้นคำถามก่อนลูกนี่นี่นี่ใจเย็นอยู่ใจเย็น และ สารใด เป็นตัวทำละลาย นี่ค่ะอ้าวตอบให้ครบคำถาม นักเรียนไม่จำเป็นจะต้องไปหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตแล้วมาตอบครูนะคะ นักเรียนมาดูที่เพื่อนตอบนี่ก็ได้ แล้วเราก็ลองเอาความรู้ตรงนั้นลงมา บวกกับประสบการณ์ของเราเองอะค่ะว่าเฮ้ยเราชิมน้ำอัดลมเนี่ยข้างในเราเห็นสังเกตเห็นด้วยตาแล้วเราก็ชิมด้วยข้างในมันน่าจะมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างก็เขียนมาค่ะผิดถูกครูไม่ได้ว่าเลยเลยแต่ขอให้ตอบ ตอบมาได้เลยค่ะ มีเพื่อนตอบมามีคาร์บอนไดออกไซด์มีน้ำคาร์บอนไดออกไซด์น้ำตาลสีผสมอาหาร นักเรียนอย่าลืมตอบส่งท้ายด้วยนะคะว่าสารใดเป็นตัวทำละลาย อ่าพงเพชรน้ำแก๊สสี พัชราพัชรมน มีน้ำ น้ำตาลสีผสมอาหารสีผสมอาหารใช้น้ำเป็นตัวทำละลายพัชรมนบอกว่าไม่น้ำน้ำเป็นตัวทำละลายนะคะ อ่าชยานินบอกว่า น้ำแก๊สน้ำตาลน้ำเป็นตัวทำละลายนักเรียน นักเรียนทราบมาแล้วว่าเวลาเราเรียนเนี่ยเรารู้ว่าตัวทำละลายมันจะต้องมีตัวเดียวนั่นแหละ มันมีตัวเดียวตัวไหนนะที่มันจะเป็นตัวเป็นตัวละเป็นตัวทำละลายตอบมาด้วย รัชยาน้ำน้ำตาลแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มีมีสีผสมอาหารด้วยค่ะ น้ำเป็นตัวทำละลายค่ะ ให้เวลาในการคิดสักหนึ่งนาทีนะคะแล้วก็ตอบมา อ่าตอนนี้อยู่ในช่วงของเวลาการตอบคำถามนะคะลูก เออใครง่วงลองตื่นขึ้นมาใครแบบกำลังหลับสลึมสลือเอาตอนนี้ครูมีคำถามมาพิมพ์มาแชทหน่อยมาคุยกันหน่อยเราก็จะได้ไม่ง่วงนะคะ อ่า คำตอบก็คือ ในน้ำอัดลมเนี่ยมีน้ำตาลน้ำตาลตัวนี้คือกลูโคสน้ำตาลกลูโคสที่มีขนาดเล็กที่สุดนะคะ แล้วก็มี แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะมีบางคนตอบแก๊สบางคนรู้ก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเอง แล้วก็มีสีแสดงว่าเขาใส่สีเข้าไปด้วยถูกต้องนักเรียนทราบไหมเขาเธอสังเกตดูว่ามีบางคนติดน้ำอัดลมเพราะว่าเขาใส่คาเฟอีนไปบ้างนะ ก็มีนะคะเพื่อให้เราติดรสชาติที่มันอร่อย แล้วก็ องค์ประกอบที่มีมากที่สุดในนั้นก็คือน้ำเพราะฉะนั้นในภาพรวมเนี่ย น้ำอัดลมมีตัวทำละลายก็คือน้ำนั่นเองนะคะ เอาทีนี้เรามาศึกษากันต่อว่า ถ้าเกิด เราจะเตรียมสารละลายนะคะ เราจะเตรียมสารละลาย จากตอนแรกที่ครูบอกว่าเราก็นำตัวทำตัวทำละลายกับตัว ละลายมาเตรียมไว้แล้วเราก็เทตัวละลายเนี่ยค่อยๆเทตัวละลายเข้าไปในตัวทำละลายแล้วเราก็คนคนคนจนมันละลายหมด แล้วเราก็ใส่ตัวทำละลายเข้าไปทีนี้เราต้องการจะทราบว่า ข้างในสารละลายเนี่ยมันมี ความเข้มข้นอย่างไรหรือ เมื่อไหร่ล่ะ ที่ ตัวทำละลายมันจะ หยุดละลายตัวถูกละลายหรือเมื่อไหร่แล้วที่ตัวถูกละลายเนี่ยมันจะไม่ละลายคือเมื่อเราเติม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 เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะ หยุดละลายหรือยังคงละลายต่ออย่างไรเดี๋ยวเรามาดูการทดลองนี้กันก่อนนะคะ เรามารู้จักคำว่าสารละลายอิ่มตัวคืออะไร
เดี๋ยวครูจะเติมเบกกิ้งโซดาลงในน้ำปริมาตร ยี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ
นักเรียนคะในการทดลองเนี้ยมันจะมีสารอยู่สองตัวคือ ที่เป็นของแข็งก็คือ เบกกิ้งโซดาหรือโซดาทำขนมปังหรือผงฟูนั่นเองที่มีสถานะเป็นของแข็งสีขาวๆที่นักเรียนเห็นอยู่ที่หน้าจอ นะคะ แล้วก็น้ำนะคะน้ำทำหน้าที่เป็นตัวทำละลายส่วนเบกกิ้งโซดาทำหน้าที่เป็นตัว ละลาย ครูถามนิดนึงค่ะในคลิปเมื่อสักครู่นักเรียนได้ยินเสียงครูเขาไหม ไอ
ได้ยินอยู่ครับ
โอเค ขอใช้เสียงลูกอย่าพยักหน้าเพราะครูไม่ได้มองเราหลายคนนะคะใช้เสียงช่วยนะคะลูกโอเค เขาก็แค่ตักตัวถูกละลายตัวละลายใส่เข้าไป ในน้ำนะคะ นักเรียนสังเกตดูเวลาเรา จะตักสารนะคะ เดี๋ยวพอได้ถ้าเราได้เรียนในชั้นเรียนเนี่ยเดี๋ยวครูสุริพรเขาจะพาเธอทำการทดลองนะคะเราก็ดูไปก่อน เวลาเขาจะตักสารเขาก็ต้องปาดหน้าช้อนนะคะเพื่อให้ ตวงให้มันปริมาตรเที่ยงเสร็จแล้วก็เทใส่ลงไปในตัว ทำละลายแล้วก็คนคนคน แบบนี้นะคะ ง่ายๆ แบบนี้ถือว่าละลายหมด ก็คือไม่เห็นตัวละลายอยู่ อยู่เลยนะคะเพราะนั้นก็คือตัวละลายเข้าไปแทรกอยู่ในตัวทำละลายหมด ก็
นักเรียนคิดว่าเราจะใส่เบกกิ้งโซดาลงในน้ำได้กี่ช้อนคะ
ให้เดานะคะว่าประมาณสักกี่ช้อน
มีโอ กาสที่เบกกิ้งโซดาจะไม่ละลายต่อไปอีกได้หรือไม่ เดี๋ยวเราลอง
แล้วก็ถ้าเราใส่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆมีโอกาสที่ตัวเบกกิ้งโซดานั้นมันจะไม่ละลายในน้ำมีหรือไม่นะคะให้คิดต่อนะคะ
มานับจำนวนช้อนของเบกกิ้งโซดาที่จะใส่ลงในน้ำกันนะคะ
เดี๋ยวครูจะตัดภาพไปนะคะ
อย่าลืมสังเกตการเปลี่ยน
ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะลูก ช้อนที่หนึ่งช้อนที่สองไปเรื่อยๆ ครูข้ามไปนะคะเพื่อ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ให้สังเกตอยากอยากให้เห็นให้เห็นของจริงอ่ะมันจะเข้าใจ อันนี้คือยังละลายได้ช้อนที่สี่แล้วยังละลายได้หมด ปึ๊บใส่ไปใหม่ นักเรียนสังเกตดู สังเกตดูที่ภาพ ครูหยุดเอาไว้ในช้อนที่ห้า นักเรียนจะเห็นว่ามันมี คือคนยังไงคนไปเถอะคนไปประมาณชั่วโมงแล้ว มันก็ยังมีเศษของเบกกิ้งโซดา ออกมา ที่สารละลาย จากภาพนี้แสดงให้เห็นว่า มันละลายต่อไม่ได้แล้วนะ น้ำมันรับเบกกิ้งโซดาเข้าไปแทรกอยู่ในอนุภาคของมันได้แค่นี้ไอ้ที่เหลืออยู่เนี่ยคือละลายไม่ได้นะเข้าไปละลายไม่ได้ โอเคนะ เพราะฉะนั้น เรามาสรุปกัน สารที่มีตัวทำละลาย ที่มีปริมาณตัว ขอโทษนะคะขออภัยสารที่มีปริมาณตัวละลาย ละลายอยู่มากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ในอุณหภูมินั้นๆเมื่อสักครู่นี้เขาทดลองที่อุณหภูมิที่ยี่สิบห้าองศา ช้อนที่หนึ่งช้อนที่สองจนถึงช้อนที่ห้าเอ่ย อุณหภูมิเดียวกัน เราพบว่ามันจะไม่มีการละลายเพิ่มขึ้นอีกแม้จะใส่ตัวละลายเพิ่มไป ถ้าใส่ไปช้อนที่หกช้อนที่เจ็ด ก็ไม่ละลายแล้ว นะคะเราเรียกสารละลายแบบนี้ว่าสารละลายอิ่มตัว มีคำภาษาอังกฤษเราเรียกว่า saturate solution นะคะ saturate แปลว่าอิ่มตัว solution แปลว่าสารละลายเรารู้แล้ว เราสังเกตได้เมื่อสักครู่นี้คือ มันมีการตกตะกอนของตัวละลายเกิดขึ้น ปริมาณของตัวละลายที่ละลายได้ในตัวทำละลายในสารละลายอิ่มตัวณอุณหภูมิหนึ่งหนึ่ง เราเรียกว่าการละลายได้ นะคะ มาเข้าสู่คำว่าสารละลายอิ่มตัว อันนี้จะเริ่มยากขึ้นนะ มีใครที่ยังจดบันทึกไม่เสร็จมีไหม ยกมือ โอเคผ่าน ทีนี้เรามาอธิบาย ในรูปของ อนุภาคดูบ้าง ตัวอนุภาคของสารละลายก็คือเนี่ยค่ะ นะคะ มันเกิดขึ้นได้ยังไง เราจะเห็นว่าถ้าเรามองซูมเข้าไปตัวละลายนี่คือตัวละลาย หนึ่งกลมๆเนี่ยคือหนึ่งอนุภาคหรือหนึ่งโมเลกุล ถ้าเราซูมเข้าไปในตัวทำละลาย อันนี้ก็คือหนึ่งอนุภาคของ ตัวทำละลาย เราจะเห็นว่าถ้าเราใส่ตัวละลายไปเรื่อยๆ อนุภาคของตัว ละลายก็จะแทรกเข้าไปใน ตัวทำละลายมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนมันไม่มีพื้นที่ในการแทรกเข้าไปในตัว ทำละลายแล้ว นั่นแหละเราเรียกว่าสารละลายอิ่มตัว จนไม่มีพื้นที่แล้วค่ะเนี่ยค่ะไม่มีพื้นที่ เราจึงเรียกว่าสารละลายอิ่มตัว นี่ค่ะ นั่นก็คืออนุภาค ของตัว ละลาย แทรก ในตัว ทำละลายนั่นเองค่ะ เมื่อแทรกจนไปไม่มี จนไม่มีพื้นที่ว่าง เราจะเรียกว่า สารละลาย อิ่มตัว ก็คือมากที่สุดตัวละลายที่มากที่สุดนะคะณจุดจุดนั้นเราเรียกว่า สารละลายอิ่มตัวที่มันจะแทรกเข้าไปใน ตัวทำละลายได้ มีใครยังจดบันทึกไม่เสร็จยกมือ บุษรากับพันวลินไม่ได้ลืมนะ โอเค ไปต่อกัน เรามาดู มันเรารู้จักสารละลายนะคะ เรารู้จักสารละลายแล้ว เรารู้จักสารละลายอิ่มตัวแล้ว ต่อไปเรามารู้จักอีกคำหนึ่ง เราเรียกว่าสภาพละลายได้ของสาร หรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า solubility solubility สภาพละลายได้ สภาพละลายได้ของสารก็คือปริมาณของตัวละลายที่ละลายได้มากที่สุดในตัวทำละลายจำนวนหนึ่ง ซึ่งทำให้สารละลายอิ่มตัวนั้นเรียกว่าสภาพละลายได้ จากภาพนี้นะคะ ชูการ์ก็คือน้ำตาล Pure water ก็คือน้ำบริสุทธิ์ ในภาพแรกค่ะ เราใส่น้ำตาลลงไปในน้ำบริสุทธิ์นะคะ ก็ละลายได้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ นะคะละลายได้มากขึ้นเรื่อยๆ จนมาถึงณจุดนี้ น้ำตาล ละลายไม่ได้แล้ว มันจะได้เป็น สารละลาย อิ่มตัว Deposit นี่หมายถึง น้ำตาลตกตะกอนแล้วค่ะ อันนี้เป็นการอธิบายถึงสภาพละลายได้ของสาร ก็คือเราใส่ตัว ละลายลงไปเรื่อยๆ มันก็มีการละลายเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น จนถึง จุดจุดหนึ่ง น้ำตาลละลายไม่ได้แล้ว เกิดการตกตะกอน เราเรียกว่าสารละลายอิ่มตัว เนี่ยเขาเรียกว่าสภาพละลายได้ของสารแต่ละชนิด อ่า ต่อไปนะคะ มีใครยังจดไม่เสร็จบ้างยกมือ อ่ะวริศราแหมครูจะปิดอยู่แล้ว อ่ะ เห็นไม่มีใครยกมือขออภัยขออภัย ทีนี้การจะบอกว่า สารละลายแต่ละชนิด สารไหนที่ สารละลายไหนที่มันมีการละลายได้มากน้อยที่แตกต่างกันออกไปเราจะไม่ได้บอกเป็นจำนวนช้อนค่ะเราไม่บอกเป็นจำนวนช้อนว่าห้าช้อน ถึงอิ่มตัว เราจะไม่ได้บอกเป็นหน่วยนี้แต่เราบอกเป็นหน่วยอะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน นักเรียนดูนะคะ นักเรียนจะเห็นตารางดูตารางค่ะ เรานำซูโครสซึ่งเป็นน้ำตาลนะคะมามาเทลงไปในน้ำบริสุทธิ์นะคะ แล้ว พบว่า ในน้ำบริสุทธิ์หนึ่งร้อยกรัมซูโครส มีสภาพการละลายได้จนไปถึงอิ่มตัวก็คือ สองร้อยกรัมที่อุณหภูมิยี่สิบองศา ถ้าเรานำกลูโคสมาละลายในน้ำ หนึ่งร้อยกรัมบ้าง ปรากฏว่า กลูโคสละลายได้ เก้าสิบกรัม นะคะก็คืออิ่มตัวที่เก้าสิบกรัมณอุณหภูมิยี่สิบองศา ดูนะ โซเดียมคลอไรด์โพแทสเซียมไนเตรต copper copper two sulfate โซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตก็จะมีตัวเลขตามนี้ค่ะ เราจะเห็นว่าในการบอกระบุว่าสารแต่ละชนิดนั้นเนี่ย มันมีสภาพการละลายจนไปถึงอิ่มตัวเนี่ย จำนวนเท่าไหร่เราจะไม่บอกเป็นช้อนแต่เราจะบอกเป็นกรัม จากภาพนี้นะคะ ที่อุณหภูมิยี่สิบองศาดูข้อมูลในตารางนักเรียนว่าสารใดที่ละลายได้มากที่สุดและสารใดสารใดละลายได้น้อยที่สุด อ่ะตอบในแชทเลยค่ะ ตอบในแชทเลยลูก